สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะสวัสดีตอนเช้าๆครับกับบรรยากาศเสียงนกฮ้องเด้อครับเด้อ จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเอาเห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้งออก ช่วง เดือนเมษาครับเพื่อนๆนี่ครับเพราะว่า สาวแพะเรากำลังเคลียร์หาอยู่เด้อครับเนาะเพิ่นครับ นี่ครับโอ้ยเห็ด พี่น้องครับนี่นี่นี่ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ เปิดออกนี่ครับนี่ เห็ดผึ้งนะครับเนาะเพราะว่าฝนตก ฝนตก ช่วงมื้อวันที่ สิบสามที่ผ่านมานี่ครับ เดี๋ยวจะให้เพิ่นเอานะครับเด้อ นี่ครับเห็ดผึ้งครับ
กำลังแตก
กำลังออก
อืมกำลังแตก
ตัดเอาเด้อตัดเอาขามันเพราะว่าจงเสื้อ
เห็นบ่
จง
ดินกำลังแตก
จงเสื้อไว้ให้เพิ่นขึ้นมาใหม่ นี่นี่ก็อีกดอกหนึ่งครับนี่ครับเพื่อนๆครับ เอ้ยถูกใจเพิ่นแล้วเพิ่นได้เก็บเห็ด <laughs> เห็ดผึ้ง แล้วเฝ้าเหลาใส่ถุงก่อน เออ ใส่ใจเดี๋ยวจักหน่อย พี่น้องสิมาหา <laughs> เหยียบซะล่ะ เลาก็สายตาบ่ค่อยอยากดีปานใดเดะ พี่น้องเพิ่นจนเห็ดนั่นโอ๊ยตาแจ้งปานหยัง <laughs> หุ่งปานหยัง <laughs> เห็ดผึ้งออกนอกฤดูกาลเด้อ พ่อแม่พี่น้องครับนี่ นั่นดอกหนึ่ง นี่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 
มันเกิดเหยียบนะ
เดี๋ยวมันเหยียบก็ยังว่าสิเหยียบก็ยังว่า เคลียร์เบิ่งเบิดไป เบิดยัง มีส่ำนี้ติ
ดอกน้อยมัน
เออเอาไว้ปกไว้เดี๋ยวไว้ให้มันใหญ่ เดี๋ยวก็จะมาสีกฝั่งนี้ครับโอ้นี่ดอกดอกหนึ่งครับนี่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 ครับนี่ นี่ครับนี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ นี่ครับดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งครับโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ครับนี่ เห็ดผึ้ง เดี๋ยวก็เคลียร์ตามนี้นะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นเคยขึ้นโอ้นี่เด้ดอกหนึ่งครับนี่นี่ นี่ครับนี่ นี่ก็อีกดอกหนึ่งนะครับเด้อ ส่วนบ่เคลียร์บ่เห็นนะครับ นี่โอ้นี่ครับนี่ดอกหนึ่งครับนี่ นี่ครับนี่นี่ก็อีกดอกหนึ่งนะครับเด้อนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ โอ้ยได้กินเห็ดผึ้งหัวแหลกเพราะว่าเสื้อของเขาก็จะมีนะครับเนาะเดี๋ยวจะหักออกนะครับนี่ครับ เอาออกนะครับเนาะ นี่ครับเอาออกแล้วก็เอาไว้ที่เดิมนะครับเด้อ
ปกติมันจะออกหลาย
เพราะว่าเพราะว่าไอ้ตะเกาหั่นจุดเดียวจุด
อืม
โอ้พี่น่ะเต็มอยู่พุ่นน่ะโอ้มีแต่เห็ด นี่ครับนี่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 ครับนี่เห็ด แม่บ้านเราก็บ่มาเอาทางผีเด้พุ่นพุ่นเราอยาก
โอ้
<laughs> โอ้เห็ดผึ้ง นี่ครับนี่
พูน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 
นี่ก็แม่นพุ่น นี่ นี่เห็ดผึ้ง เดี๋ยวก็จะเคลียร์ไปครับพุ่นดอกหนึ่งครับ นั่นดอกหนึ่งครับนี่นี่นี่สองดอกครับ นี่บาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ครับนี่ นี่นะครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ นี่ครับนี่เห็ดผึ้งออก อืม คือหมานแต่นอบาดนี้เนาะนี่ นี่ก็อีกดอกหนึ่งครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ เดี๋ยวก็จะเคลียร์หาอีกแล้วครับเนาะ เพราะว่าใบยางเขาก็จะกบอยู่แล้วครับเด้อ โอ้นี่ดอกหนึ่งนี่นี่เอาไหมเฮ้ยเอาไหมเอาไหมนี่นี่นี่ นี่ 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 นั่นนั่นก็อีกดอกหนึ่งนี่ <laughs> นั่นอีกดอกหนึ่งเอาไหมเออ เอา มีอีกไป เคลียร์หา ก็จะเลาะหาให้เพิ่นเคลียร์หานะครับเนาะ เพราะว่า
เด้เด้นี่
โอ้นี่นี่
เด้
นี่ครับนี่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 
เดี๋ยวตรงยกยกไปแม่นเลย
นี่ครับนี่ นี่ครับนี่
โอ้ออกดอกงามแท้
นี่ครับนี่
ตั้งแต่มาตัดยางล็อกนี้บ่เห็นเลยเด้อนี่
เพราะว่า มื้อคืนนี่ก็ พอดีเขาล็อก กรีดยางเนาะครับเนาะ ก็เลยไอ้ ได้จังหวะพอดีนะครับเนาะจังหวะเพิ่นขึ้น พอดีบังเอิญส่องไฟไปเห็นเพิ่นครับ เดี๋ยวก็จะมาซีกนี้นะครับเด้อ โอ้นี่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 ไม่มาเอานี่นี่ นี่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  นี่ครับนี่ครับนี่ นี่ครับนี่โอ้โห นี่ นี่โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเลยพุ่นนะ สุดยอดเลย นี่ครับนี่ นี่แหละครับ ก็จะมีได้พ่อได้แกงเนาะครับเนาะใส่ได้บ่ได้พ่อโลบ่โอ้ พุ่นนะครับนี่
ประมาณโล
นี่ครับนี่เต็มถุงอาญะเลยครับเพื่อนๆครับนี่
ประมาณโล
เห็ดผึ้งเนาะครับเนาะ หาอยู่แค่ นี่นะครับนี่ห้อยเคลียร์ไปนี่นะครับปกติหั่น เขาก็จะขึ้นเต็มพื้นที่นี่เลยนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่งจะเริ่มขึ้นเด้อครับเด้อ เพราะว่าในมุมแก่ป่าด้านในนั่นก็ยังบ่ทันได้ขึ้นเด้อครับ
โอ้ ดอกหักเลย
ฮะ
ดอกหักเลยเคลียร์
เพราะว่าด้านในเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ขึ้นนะครับ บริเวณด้านในเพิ่นครับ พุ่นครับ
ดินกำลังแตก
เพราะว่าดินหัวแต่ฝน เพิ่งจะลงนะครับเนาะความชื้นยังบ่ทันได้เพียงพอเด้อครับเด้อ ก็จะประมาณนี้ครับ ของหาอยู่หากิน เห็ดออกเดือนเมษาช่วงสงกรานต์พอดีนะครับเนาะ ใส่เอามาเบิ่งใหม่อีกดูเปิดเบิ่งดู นี่ครับ ได้ถุงหนึ่ง พอดีงามๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกการรับชมนะครับเด้อเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ได้พอแกงแล้วครับสวัสดีครับผม